เจริญพรศรัทธาญาติโยม ตลอดถึงขออนุโมทนากับเจ้าภาพ ในครั้งนี้ก็พระครูประกาศพุทธภาค หรือว่าหลวงพ่อสมพร พร้อมลูกศิษย์ คณะศิษย์ วัดธรรมจักรอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ท่านได้นำกาละแมมาทั้งหมด 30 กล่องเต็มคันหนึ่งรถเต็มหนึ่งคันรถปิกอัพ ที่ได้ไปถวาย ส่งมาว่าอย่างนั้น ส่งมาที่วัดถ้ำพระผาป่องมา เพื่อมอบให้ กับผมหรืออาตมาพระครูโสพลขันติพลากรหรืออาจารย์แจ๋ว แห่งวัดถ้ำพระผาป่องเพื่อที่จะนำถวายวัดต่างๆตลอดถึงแจกญาติโยม แจกญาติธรรมให้ได้ ลองชิมว่าอย่างนั้นกาละแมจากจังหวัดจันทร์อันนี้เป็นสีแดงตัวนี้ ลังหนึ่งจะมี3ถุงอย่างนี้กาละแม ลังหนึ่งกล่องจะมี3ถุงขนาดนี้ ถุงใหญ่ ก็เพื่อที่จะ นำไปถวายวัดต่างๆแล้วก็ไปแจกญาติโยมด้วยนะ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่แหละแล้วก็นำไปถวายแล้ว วัดภูผาพึ่ง1กล่อง วัดสวนป่าริมทาน1กล่องแล้วก็ไปบ้านลุงพลอีก2กล่องเพื่อที่จะถวายวัด1กล่อง แจกยูทูบเบอร์อีก1กล่อง ที่รับไปแล้ว นอกนั้นก็ยังเหลือที่นี่นะที่เราได้ชมกัน ก็เรียกว่าเป็น สิ่งที่น่าอนุโมทนากับเจ้าของเจ้าภาพหรือว่าคนที่ต้นคิดเพื่อที่จะเป็นการ และให้ทานบริจาคทานเป็นการสละ ความตนีถี่เหนียวออกไปด้วยเพื่อที่จะ ให้เรียกว่า ส่งเสริม <laughs> ในอาชีพของ ตัวเองให้ความมีความเจริญยิ่งขึ้นไปนี่ก็ขออนุโมทนาสาธุการเราจะมาชมอยู่ข้างใน มาชมใกล้ๆอีกที่หนึ่งเรามาชมใกล้ๆนะ เรามาชมใกล้ๆแล้วก็จะเห็น รายชื่อของ เจ้าของ ก็คือคุณ อันนี้ชื่อเจ้าของ ชื่อเจ้าของนี่จากบจก.อะไร นี่เป็นเจ้าของบจก.กุลนาถ คุณอภิลักษณ์นะ5 หมู่ 7 ตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เลข รหัสไปรษณีย์ก็ 22110 ก็ย้ำอีกครั้งของคุณ ของบริษัทบจก.กุลนาถ คุณอภิรักษ์วงเล็บคุณอภิรักษ์ 5 หมู่ 7 ตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ก็ส่งมาในนามของ พระครูโสพลขันติพรากรหรืออาจารย์แจ๋วแห่งวัดธรรมพระผาป่องบ้านโคสูงตำบลกกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนี่แหละ เพื่อดำเนินการต่อก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเจ้าของเจ้าภาพ ในครั้งนี้แหละ เต็มคันรถปิกอัพหนึ่งว่าจะเต็มคันรถเอามา ทำเยอะจริงๆ ก็ ท้ายที่สุดที่ก็ขอ อำนวยอวยพรให้เจ้าของ ที่ตลอดถึงเจ้าภาพใหญ่ก็หลวงพ่อสมพร หรือว่าพระครูประกาศพุทธภาค ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมงกุฎ หรือหลวงพ่อสมพร ท่านเป็นต้นเป็นคำสั่งเป็นดำริของท่านก็ได้มา น้อมไปถวาย วัดต่างๆตามเจตนารมณ์ของท่านตลอดถึงแจกญาติโยมญาติธรรมให้ได้ ฉลองศรัทธาในครั้งนี้ขอความสุขความเจริญ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้มีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของเจ้าของเจ้าภาพนะ ทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญ ทุกสิ่งอย่างปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจาก พยานอันตรายต่างๆนานาประการ ก็ขออาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงมาปกปักรักษา ให้มีแต่ ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุ